สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แง่ ฮันแน่ เอาเรื่อง มาเด้อพี่น้อง พี่น้องหลาย
ป๋า ป๋าไหน ป๋าไหน
ป๋านี่เป็นคนตัวบุกเบิกว่ามาหาปลาไหล ดูสุดท้ายผมขี้ตมล้วนๆ เบิ่งแน่ ถือถุง ถือถุงหาปลาไหล
เออ ได้ปลาไหลอยู่ประมาณกิโลนึง
นั่นแหละ สวีเลย โอ้ ปลาไหลบ่มี มีแต่ขี้ตม อ้าว ไหนปลาไหลบ่มี
ท่านไหนวะ ปลาไหล
สวัสดีครับผม นั่นแหละ นานๆ ได้เปิดหูเปิดตาเที่ยว ทั้งทีเราต้องเที่ยวให้คุ้ม นั่นแหละ เลิฟๆ
ว่าสิบ่มีอิหยังเกิดขึ้นแต่ละเมื่อ
กินน้ำก่อน โอ้ หมวกพ่อ หมวกพ่อเปื้อนหมด
ไม่ ลองดูดิ ล้างมือมาดีๆ เนี่ย
ใช้มือล้างแล้ว แต่เช็ดปากก่อน <laughs> เนี่ยเช็ดปากไว้กินเนี่ย
นะ อย่างนี้นะ
อ๋อ ปลาซิวบ่
นี่ ของแท้ต้องกินนี่
กูตายเลย
ต้องมีอีกช่องนึงมาลงไว้
กล้องหน้าบ่
กล้องหน้า สมิ ไหน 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 บ่มีซ้อนบ่ดิ
เฮ้ย กางเกงมันหลุด
เฮ้ย เขาไม่ใช้ช้อนหรอก
เอาน้ำมาหน่อย มันล้างมือแน่
กุ้ง
สด
กุ้ง
กินเลย
ๆ โอ้ หันลิ้นน้ำแน่
กุ้ง
เขาเรียกบางตัว คำใหญ่ๆ ไปเลย นั่นละ
ก็จังหู เอา
ลำแต่แตะจ้ะ
น้องเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเบิดเนาะ
ไอ้พี่ยังไงครับผม สวัสดีครับผม กุ้งครับ
กุ้งสดกับเหล้าขาว
เอาดูปลาเลยปลา
อ้วนอ้วนอ้วนกุ้งสดกับเหล้าขาว
เออดอกขาว
เหล้าขาว
นะ
โอเค
มา
งุ้มใส่งุ้มใส่
อยากเบิ่งบ่
แต่มึงก็เผ็ดเนี่ย แต่มึงก็เผ็ดนะ ทุกเมืองฟ้าที่แต่แดดตะปด
คุยเลย มาหาเอียนมาได้เอียน
สุดยอด
ลองตื้อใจมาแต่ ลอง
เอาน้ำมาล้างมือแน่
ลองตื้อใจมาแต่มาเกล
ล้าง
ว่าปะเฮลวะ
เย็นตะกินตกเข้าปากนั่นแล้ว ล้างมือ
ว้ายอด
ไปดู เพื่อไปเอาของ เนี่ย
บายจ้า วันนี้มาเที่ยวร้อยเอ็ดนะครับผมนี่แหละ มาดูรสชาติดีๆ ที่ร้อยเอ็ด
ตำบล
ตังไม่มีของกินเพียบนะไม่รู้ว่า ตังในบัญชี00 บาทเดินกลับบุรีรัมย์ก็ได้ นอนกับพระ เดินบิณฑบาตได้กินข้าว
เลิฟ
ลับๆ อะไร ว่าเขาจะว่าพิษ บ่ได้เอียนกินปลา <laughs> ปลากินส้มตำกุ้ง
นะครับบ่
เละไหม
เออ สภาพ สภาพ ตัวนั้นโนร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด โมเดลบอกไม่เอามีปลิงไหมเนี่ยปลิงบ่ดิ โอ้ มันปลิงบ่วะ มีปลิงไหมเนี่ย มันบอก <laughs> ยันปลิงนำ ยังไม่ได้จักโตเลย
ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้
โอ้
กินแต่แค่กุ้ง
ส้มตำเป็ดโบ๊ท เผ็ดลีเลย
ที่เขาขอดบ่อ กุ้งที่เขาขอดบ่อต้องอะไรนั่นนะ
สู้เขา บาดเลิฟๆแล้วเขาจะขวดไงอู้เพียบ3-4 ขวดนั่นน่ะ เมาทั้งวันวันนี้ <laughs> เลิฟๆปั่นสล็อต ไม่มีเรียนหรอกครับผมไม่มีครับผมไม่มี โอ้กินส้มตำกับกุ้ง สุดยอดเลย
ไม่ทันหรอก
อำเภอเชียงขวัญนะผม
ส่วนจะบอกไม่ผิดอ่ะ
มีกุ้งติดขา มีกุ้งติดขา ความ หน้าเจ้าคือจอมขมังเวทนั่นแหละ
ฟาร์มนายพันฟาร์มนายพันเฮ้ยฟาร์มนายพัน
ของเท่ นะ
มากินกุ้งฟาร์มนายพัน
มากินกุ้งฟาร์มนายพันนะครับผม นั่นแหละ ไอ้ติ๊กต็อกมึงอย่าบอกว่ากูโป๊เปลือยไอ้เหี้ย
เอานี่
มึงบอกกูทุเรศไปเลย
ปุ๊บออกป่ามันก็ทางอย่างนี้ ทางมองยุ่มนี่ต้องไปผมไม่
ต้องบอกกูว่ากูโป๊เปลือยหรอกกูทุเรศ เนี่ยปลา
ต้องหันเนื้อ
นะมาเนี่ย
เอาไปมันก่อน
ลองยมเลย
วดออก
ลองยมเลยสั้น
เดี๋ยว
ลอง ยกใจไหม
นี่มาไกล
นี่
จับดีๆมันสะดุด
หูอยู่ อันนี้ เนี่ย ถึงไม่ได้เอียน แต่ก็ได้กินปลา
เอาไปให้เขาไปย่าง
ย่าง
อันนี้ฟาร์มนายพัน
ว้าเค็มเกลือ
อ้วนบอกเขาแน่ว่าคนไหนอยากจะได้ลูกปลาลูกพันปลา
เออไอ้
มีทุกยี่ห้อฟาร์มนายพัน
มี โฆษณาให้หน่อย
โอเค อะไรนะ
ขายลูกปลา
มีลูกปลามีลูกปลานะครับผมมีลูกปลานะครับด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวามีลูกปลา
ลูกปลาขายนะ
ลูกปลาอะไรจ๊ะ
ลูกปลามีทุกอย่าง
ปลาตะเพียนปลานิล
มีทุกยี่ห้อปลามีทุกยี่ห้อยกเว้นปลากระดี
ไม่มี ไม่มีปลากระดี
น่าปลากระดี
ไม่มี
นั่นแหละ
ที่เหลือ
อยากได้พันปลานะครับผมอยู่บ้านบุ้งบ้านอะไรนะอันนี้
เอามุงพระ
บ้านบุ้งค้า
อำเภอเชียงขวัญ
อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมสนใจติดต่อบ่อปลาได้เอาเนี่ยแนะนำก็ได้เอา
ทั่วประเทศ
ฟาร์มนายพันฟาร์มนายพัน
นั่นแหละฟาร์มนายพันนะผมนี่ ดูได้นะครับผม นี่หน้าฟาร์มเขา โทษจริง เดินยาก สนใจได้นะครับผม บ่อปลาบ่อปลา นั่นแหละ ได้ไหม สนใจติดต่อได้นะครับผม พันปลามีทุกชนิดยกเว้นปลาดีปลาดีปลาลิด ปลาสลิดต้องไปที่บางปะกงนะครับผม เฮ้ยปลาน้ำก่อย สภาพ สภาพ เอาขึ้นก่อน สภาพหนัก เนี่ย ดูสภาพอะ
ไปบาง
ลูกปลาวาฬ ลูกปลาวาฬมี ลูกปลาวาฬ
นี่
ดู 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 ลูกปลาวาฬ จุ๊บหน่อย
เจ้าของบ่อ เจ้าของบ่อ
เออ เจ้าของบ่อ เราไปทำไฟแล้วซีเรียสที่บ้านเลย
เจ้าของบ่อ
โอเคครับ สนใจที่ฟาร์มนายพันนะครับ ชื่อนายพันบอก ชื่อนายพันบอก
ฟาร์มนายพัน
นั่นแหละ ฟาร์มนายพันครับผม นั่นแหละ ติดต่อได้ สนใจ รับๆ มีลูกปลาทุกชนิด โอเคครับผม แค่นี้แหละ ผมกินเหล้าต่อก่อนนะ อย่าว่ากัน เลิฟๆ
โยมนะ อยู่โดนก็สิได้เดี๋ยวเตาเอาไปปิ้ง